สวัสดีค่ะทุกคนพบกับคลิปของ URAreYou กันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะพามีสาระนิดนึงนะคะ ก็เดี๋ยวจะพาแปลงไฟล์ PDF ค่ะ ให้กลายเป็น Word โดยที่ตัวหนังสือนะคะ นี่อักษรตัวหนังสือต่างๆ พยัญชนะสระต่างๆ จะยังคงเหมือนเดิมทุกอย่างค่ะ ไม่ขาดไม่เกินไม่ต้องมาตามเติมแล้วนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ นี่คือไฟล์ PDF นะคะ นี่นิทานเรื่องลูกหมูสามตัวนะคะ นี่มาเป็นตัวอย่างให้ นี่นี่คือไฟล์ PDF นะคะทุกคน เดี๋ยวจะพาแปลงนะคะ วิธีการง่ายมากนะคะ อันดับแรกนะ อันดับแรกนะคะ ให้เพื่อนๆเข้าไปที่ Google Drive ของตัวเองนะคะ อยากจะรู้ว่า Google Drive อยู่ตรงไหน บางคนอาจจะไม่รู้ว่าการเข้า Google Drive เข้ายังไงนะคะ เข้าตามนี้เลยนะคะทุกคน นี่นะคะ ให้ล็อกอินเข้า Gmail นะคะ หลังจากที่ทุกคนล็อกอินเข้า Gmail เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้มากดฝั่งขวามือตรงนี้นะคะ นี่ มันก็จะมีแบบนี้นะคะ นี่ให้เราคลิกที่ Google Drive นะคะ นี่ มันก็จะเด้งไปที่หน้า Google Drive ของเรานะคะทุกคน นี่ขอปิดอันนี้ไว้นิดนึง ก็คือหน้าตาแบบนี้นะคะ นี่หน้าตาแบบนี้นะคะ ทุกคนต้องเข้าที่ Google Drive ก่อนนะคะ โอ้ไม่ชัดมัวไม่เป็นไรนะคะ เห็นหน้าค่าตากันแล้วว่ามันเป็นหน้าตาแบบนี้ก็พอแล้วนะคะ ลำดับต่อมานะคะทุกคนให้ทุกคนเข้าไปที่เว็บไซต์นะคะ pdfcandy ดอท คอม นะคะ เพื่อที่จะทำการแปลงไฟล์ PDF ให้กลายเป็นไฟล์รูปภาพก่อนนะคะ ตรงนี้นะคะ เหตุผลที่เราต้องแปลง เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่แปลงให้เป็นไฟล์รูปภาพ ถ้าเกิดเราใช้ PDF เลยในการทำให้เป็น Word เลย มันจะทำให้เป็นตัวหนังสือยึกยือค่ะ หรือว่าอักษรสระพยัญชนะมาไม่ครบ เพราะฉะนั้นคำมันจะขาดขาดเกินเกินนะคะ เราจะทำการแปลงไฟล์ให้เป็นไฟล์รูปก่อนที่เราจะแปลงให้เป็น Word นะคะทุกคน โอเคค่ะ ไอ้ไอ้เว็บนี้เดี๋ยวเดี๋ยวแนะนำเว็บนี้ก่อนนะคะ เว็บนี้มันมีข้อดียังไงบ้างนะคะ ทุกคนเผื่อใครจะเอาไว้ใช้ในการทำงานอื่นๆนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวพาดูความเจ๋งของมันของมันก่อนนะคะ นี่นะคะหน้าตา นี่คือหน้าหลักของเว็บนี้นะคะ เครื่องมือ PDF นะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ ทุกคน มีทั้งแบบทุกคนอยากจะย่อไฟล์ PDF หรอ อยากจะรวมไฟล์ได้หมดเลยนะคะ เปลี่ยน PDF เป็น Word เปลี่ยน Word เป็น PDF เปลี่ยน Excel เป็น PDF หรือว่า JPEG ต่างๆนะคะ คือทำได้หมดเลย ล็อกไฟล์ PDF ก็ได้นะคะ ปกป้องไฟล์ PDF ก็ได้ก็คือทำรหัสไฟล์ PDF นั่นแหละนะคะ นี่ได้หมดเลยนะคะ จะตัดแยกไฟล์ PDF ก็มีนะคะ ฟังก์ชันนี้ก็มีแก้ไฟล์ PDF ยังได้เลยค่ะ ครอบตัดไฟล์ PDF นะคะ นี่นี่นี่มีหมดเลยนะคะ ทำหมายเลขหน้า นี่ เผื่อใครจะเอาไปเล่นนะคะ เอาไปแปลงไฟล์ได้หมดเลยนะคะ เว็บนี้นะคะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราย้อนกลับมาที่หน้าที่เป็นหน้าในการแปลงไฟล์นะคะ ของเว็บ Candy นะคะ นี่ หน้าในส่วนที่เป็นหน้าของอที่จะแปลงไฟล์ PDF ให้กลายเป็นไฟล์รูปภาพนะคะ ให้ทำการกดเพิ่มไฟล์นะคะ ตรงสีเขียวๆตรงนี้นั่นเองนะคะ ตรงนี้นะคะ หลังจากที่ทำการกดเพิ่มไฟล์นะคะ เราก็มาดึงเอาไฟล์ PDF นะคะของเรา อันนี้ชื่อไฟล์ลูกหมูสามตัวนะคะ เป็นไฟล์ PDF ที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะทำคลิปนี้ให้ดูนั่นเองนะคะ โอเค แล้วกด Open นะคะ ทีนี้รอก่อนแป๊บนึงนะมาแล้ว นี่นะคะ คือไฟล์ที่เราอัปโหลดลงเมื่อกี้นะคะ ทำการกดแปลงนะคะทุกคน รอก่อนแป๊บหนึ่ง เหตุผลที่เราต้องใช้วิธีนี้เพื่อที่จะทำให้ตัวหนังสือพยัญชนะสระต่างๆ มาครบหมดนะคะ ถ้าเกิดเราแปลงโดยใช้เว็บเว็บนี้เลยในการแปลงจากไฟล์ PDF เป็นไฟล์ Word เลย ผลที่ได้มาเป็นยังไงคะ ก็เหมือนกับเว็บทั่วๆไปอะค่ะ ได้มาก็จะไม่ครบนะคะ พยัญชนะก็มาไม่ครบมาไม่ถูก อะไรเงี้ยนะคะ โอเค ทีนี้กดดาวน์โหลดนะคะ ตึ้ง ขอ Open ก่อนนะคะ อ่ะ ทุกคนคะ ทีนี้ไฟล์จะมาในรูปแบบของสองไฟล์แบบนี้นะคะ เป็นไฟล์รูปภาพสองอันแบบนี้ เหตุผลที่มันมาแบบนี้ เพราะว่าไฟล์ PDF ของเรามันมีสองหน้า คือเวลาที่เราแปลงนะคะ ถ้าเกิด PDF มีกี่หน้า มันจะถูกแปลงออกมาเป็นไฟล์รูปภาพตามจำนวนเท่านั้นนะคะ ตามจำนวนนั้นๆนะคะ อย่างเช่นไฟล์ PDF ของเราเรื่องลูกหมูสามตัวเนี่ย มันมีสองหน้า เพราะฉะนั้นเวลาถูกแปลงออกมา มันจะแปลงมาเป็นสองไฟล์ต่อกันนะคะ หน้าต่อหน้านะคะ โอเค เพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำการแปลงไฟล์จากไฟล์นี้ให้กลายเป็นไฟล์ Word จะต้องไล่แปลงทีละรูปทีละรูปนะคะ โอเค นี้เปิดให้ดู ดับเบิลคลิกเปิดขึ้นมาสิ ขยายดูหน่อยสิ นี่นะคะ อันนี้คือไฟล์รูปภาพนะทุกคน นี่ที่แปลงจาก PDF ไปแล้ว โอเค เดี๋ยวกดเซฟก่อนนะคะ ต้องมาเซฟอีกทีนะ ทีนี้นะคะทุกคนให้ทุกคนกลับมาที่ Google Drive นะคะของทุกคนนะคะ หลังจากที่เรามาที่หน้า Google Drive นะคะ เราจะทำการอัปโหลดไฟล์รูปภาพไฟล์นั้นนะคะ เข้าไปที่ Google Drive อีกทีหนึ่งนะคะ จะกดตรงนี้เพื่อทำการอัปโหลดก็ได้นะคะ โดยการทำการอัปโหลดไฟล์หรือว่าจะกดตรงนี้ก็ได้นะคะ ถ้ากดคำว่า My Drive ให้กดคลิกขวา แล้วก็กดอัปโหลดไฟล์นะคะ ทีนี้เราจะเห็นว่ามันเด้งมาที่หน้านี้นะคะ เราจะทำการอัปโหลดลงไป อันนี้เป็นไฟล์ต้นฉบับนะคะ PDF นี่เราจะทำการอัปโหลดไฟล์ที่เป็นไฟล์รูปภาพไฟล์นี้นะคะ เข้าไป อ่า เห็นไหมคะ มันทำการอัปโหลดสำเร็จแล้ว มันก็จะเข้าไปที่ Google Drive ของเรานะคะ ทีนี้เราจะมา นี่นะคะ ไฟล์นี้นั่นเองนะคะ ทำการคลิกขวาค่ะ จึง มันก็จะเด้งมาที่ ตรงนี้นะคะ ทำการ Open with ค่ะ จึง Google Doc ค่ะ รอมันอัปโหลดแป๊บหนึ่งนะคะ ทึงทึงทึงใจเย็นๆนะคะทุกคน มาแล้วนะคะ นี่ อันนี้คือไฟล์ที่เป็นไฟล์ต้นฉบับนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจนะคะ เลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ อันนี้มันก๊อปไม่ได้นะ จะทำการก๊อปไม่ได้นะคะ ก๊อปไม่ได้ อ่า เลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ ตึง นี่ค่ะ ไฟล์นี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไฟล์นี้คือไฟล์ที่ถูกแปลงออกมาให้กลายเป็นไฟล์ Word นะคะ แต่ข้อเสียนะคะ คือเราจะต้องเอาไปจัดหน้าอีกครั้งหนึ่ง แต่ตัวหนังสือมาหมดเห็นไหมคะ มาหมดไม่ตกหล่นเลย ไม่ตกขาดเลยนะคะ นี่ แค่เอา Copy ไปจัดหน้าใหม่แค่นั้นเองนะคะ นี่ สามารถ Copy ไปจัดหน้าใหม่ได้เลยนะคะ แค่นี้เองเห็นไหม มาหมดเลยนะคะ แต่แปลงได้เฉพาะที่เป็นตัวหนังสือนะคะ แปลงรูปภาพมาไม่ได้นะคะ ตารางอะไรเงี้ย แปลงมาไม่ได้ มันจะแปลงให้แค่ตัวหนังสือนะคะ เห็นไหม แต่มันก็ช่วยย่นระยะเวลาเราได้ในการที่ดีกว่าเราจะไปพิมพ์ใหม่ถูกต้องไหม เห็นไหม ง่ายไหมคะ ง่ายนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ในการแปลงไฟล์ PDF ให้กลายเป็นไฟล์ Word แค่นี้เองนะคะ นี่ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อหลายๆคนนะคะ ที่กำลังหาวิธีการนะคะ ถูกใจไหมคะ ถ้าถูกใจอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ <laughs> หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับใครที่หาวิธีอยู่ แต่สำหรับใครที่มีวิธีที่ดีอยู่แล้วนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ยิ่งดีนะคะ ใครที่มีวิธีดีกว่านี้ก็ยิ่งดีนะคะ โอเคค่ะ วิธีนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่เอามาแชร์นะคะ ใครที่รู้อยู่แล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ ใครที่ยังไม่รู้ก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็ช่วยย่นระยะเวลาในการทำงานนะคะ ให้เราทำงานได้ไวขึ้น เรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค คลิปนี้เป็นคลิปที่มีสาระที่สุดแล้วแหละนะคะ ก็จะพยายามหาคลิปที่มีสาระมาลงบ้างนะคะ ทำคลิปไร้สาระหลายคลิป โอเคค่ะ ยังไงอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้ามีอะไรมาแชร์ หรือว่าอยากจะให้แชร์เรื่องไหนบ้างนะคะ สามารถคอมเมนต์ไว้เลยนะคะ โอเค บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ